สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาในลุคของหน้าสด สดมาก <laughs> เตรียมจะเข้านอนแล้วล่ะคะ ทีแรกก็ว่าจะไม่ไหลแต่มันอดใจไม่ได้เหมือนใจจะขาดนะคะ วันนี้น้ำใสก็จะมาบอกเคล็ดลับการบำรุงหน้าใสนะคะ บำรุงผิวใสทำให้ชุ่มชื้นนะถ้าผิวเราชุ่มชื่น หน้าเราจะอ่อนกว่าวัยนะคะ แต่ถ้าผิวเราแห้งนะคะ มันจะไวต่อแสง แล้วก็ทำให้หน้าเราแก่กว่าวัยและเกิดริ้วรอยด้วยนะคะ ที่สำคัญน้ำตาล น้ำตาลก็มีส่วนทำให้ผิวของเราแก่กว่าวัยได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้น้ำใสจะมาบอกสูตรที่จะทำให้ผิวใสและชุ่มชื่นนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ ทั้งทาทั้งกิน โอเค ก่อนนอน ตัวแรกน้ำใสจะใช้เป็น อ่ะ เห็นไหม โอ้ โซวาซู น้ำใสใช้ผลิตภัณฑ์ของโซวาซูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเกาหลีนะคะ ที่มีส่วนผสมจากโสมนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เซตนี้ก็จะมี อ่า ตัวนี้เซรั่ม น้ำตบ แล้วก็ประกอบไปด้วยโลชั่น เห็นไหม อ่า โลชั่น แล้วก็ครีมนะคะ อ่า นอกจากทำให้ผิวใสแล้วให้ความชุ่มชื่นให้กับผิว ครีมพวกนี้มันจะเน้นความชุ่มชื้นนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ อ่ะ มันไม่ได้ขาวโบ๊ะเหมือนที่ เหมือนครีมที่ทั่วไปที่แบบทาแล้วหน้าขาวนะ น้ำใสเคยซื้อครีมยี่ห้อหนึ่งนะคะ จืดจืดจืด อ่ะ บิว ที อะไรนี่แหละ แล้วทีนี้มันหน้าขาวนะ แต่ว่ามันแห้งไวต่อแดดนะคะ เพราะมันกัดหน้าเราออกแต่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวเราไม่แห้ง ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นเด้ง แล้วก็แบบดูใสดูวาวนะคะ อืม และสูตรลับมันก็มี และตัวนี้ก็ตัวนี้ด้วยเป็นของ โลจูคิสนะ เป็นครีมกลางคืนให้ความชุ่มชื้นนะคะ โลจูคิส เน้นเราอายุ สามสิบ บวกแล้วเราควรเน้นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิว อย่างเช่น อย่างน้ำมันมะพร้าว หรือว่า oil หรือแบบเป็นเซรั่มอะไรก็ได้ที่แบบอย่างมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวนะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วที่มันอายุเยอะค่ะ การผลิตพวกน้ำหล่อเลี้ยงผิวหรือคอลลาเจนมันก็น้อยลงนะคะ ความชุ่มชื่นมันก็น้อยลงด้วย อืม โอเค อันดับแรก น้ำใสจะลงตัวนี้ก่อนนะ อ่า เซรั่ม บีบจึดเข้าไปในมือ มันจะเป็นกลิ่นของโสมนิดนึง โอเคนะ ที่สำคัญตัวนี้ น้ำหยดบูตาพีโปรตีน นาโนโปรตีนระดับนาโน นาโนกว่าตัวนี้ แบบเล็กมาก โอเค ซึมไปใน ซึมไวมาก เป็นโปรตีนจากสลายแดงนะคะเราจะหยดไป ตึง สูตรลับอีกสูตรหนึ่งคือ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ทาผสมกันแล้วก็มาร์กนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำใสจะใช้เป็นตัวนี้ก่อนอ่ะ เราจะไม่ถูแรงเราจะตบตบตบลงไปก่อน ตัวเซรั่มมันจะซึมไวมากทุกคน มันเบาหน้าไม่เหนอะหนะ น้ำใส ติดตามจากช่อง สไปเกาหลีบายโคเรีย เห็นไหม ให้ความชุ่มฉ่ำ แห้งไวมากแห้งไวมากทุกคน จะบอกว่า นี่คือโปรตีน ระดับนาโนนะสกัดโปรตีนสกัดจากสลายแดงระดับนาโนแถมมีแร่ธาตุรวมและมีน้ำผสมกรดแลคติกด้วย กินก็ แบบลีนไขมันได้ดีแบบดักจับไขมันที่เรากินเข้าไปแล้วขับออกได้ดีนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้มีโพลีนที่เป็นเสาหลักของคอลลาเจนเลยนี่ทุกคนนี่เป็นเสาหลักของคอลลาเจนเลยนะเออกินปูตัวนี้กับตัวนี้แล้วผิวใสทั้งลีนทั้งผิวใสด้วยอ่า เคล็ดลับความหน้าใสอยู่ไม่ไกลนะคะอ่าบางทีเราไปซื้อแต่คอลลาเจนตลาดกินอาจกินแล้วไม่ได้ผลเพราะว่าขาดโปรตีนนะคะและที่ตัวนี้ก็เป็นเสาหลักของคอลลาเจนส่วนโปรตีนอันนี้ก็เป็นโปรตีนเบ็ดอันนี้เป็นซองใหม่นะคะพี่ก๊อตจ๋า พี่ก๊อตจ๋านะคะเออ ก็ ถ้าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอแล้วก็กินคอลลาเจนมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่า โปรตีนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวกับสายพันธะนะคะเป็นตัวที่แบบสร้างสายพันธะพันเกลียวของคอลลาเจนนั่นเองและตัวนี้ก็เป็นเสาหลักของคอลลาเจน สูตรลับง่ายๆนะ สูตรลับมาก เออสองตัวนี้กินเข้าไปแล้วออกกำลังกายทั้งลีนทั้งหุ่นดีทั้งผิวเด็กผิวเด้งเออสองตัวนี้ ง่ายๆนะคะเออ ต่อไปน้ำใสก็จะลงด้วย น้ำตบ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลงน้ำตบก่อนนะ ตึง มีกลิ่นของโสมด้วย มีภาษาเกาหลีด้วย <laughs> ครีมพวกนี้มันจะเน้นความชุ่มชื้นนะคะ ทำให้ผิวเราไม่แห้ง ทาก่อนนอนตบๆ อายุ สามสิบ แล้วเราต้องใช้เซตที่มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ มีทั้งเซรั่ม ทั้งน้ำตบ ทั้งโลชั่นทาหน้า และก็ครีม มันซึมไวมากแล้วมันไม่เหนอะหนะด้วย ทาคอด้วย เดี๋ยวคอแก่ เราจะลงตัวนี้ก่อนเซรั่มสูตรกลางคืน โลจูคิส ว่าเราต้องลงเซรั่มก่อน เพราะว่าเซรั่มมันจะซึมไว ให้เซรั่มซึมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทาด้วยโลชั่นและครีม โอเค ตัวนี้ แต่นิดๆเบาๆ แต่ตัวนี้จะหนักหน้านิดนึง มันจะออกเหนียวๆ แต่ของโซวาซูมันจะเบาหน้ามากแล้วก็ซึมไวมาก ไม่รู้สึกเหนอะหนะ อ่ะ ต่อไปเราจะลงด้วยโลชั่นโซวาซู เช่นกัน ตึงตึงตึง มันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าและผิวใส มันอาจจะได้ไม่ อาจจะไม่ได้ขาวโบ๊ะเหมือนใช้ครีมขาว แต่ก็ทำให้หน้าเราเวลาโดนแดดอ่ะ ถ้าผิวเรามีความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะ มันจะไม่แบบไม่ไหม้ ไม่ไหม้ ไม่คล้ำมาก แล้วก็แบบว่าไม่เกิดริ้วรอยเยอะ เวลาเราทาแล้วก็ทานวดนวดนวดหน้าไปด้วย ให้มันซึมเข้าสู่ใบหน้า เคล็ดลับการยกหางคิ้ว คอยดูนะ จะทำอะไรให้ดู รีดมันตรงนี้เนาะ แล้วก็วนตรงนี้ อ๋อ เห็นไหม มันจะยกมากเลยตรงนี้นะ ภาพแรก before ต่อไปจะ after นี่คือการยกคิ้วเห็นไหม คิ้วมันยก การนวดหน้าแบบนึง ทาครีมมันก็นวดด้วย การนวดหน้าคือการออกกำลังกายหน้า ทำให้แบบเลือดไหลเวียนดี แล้วกระชับด้วย ว้าว หน้าเงามาก แม่เจ้า เริ่มยุบยุบเลย หัวล้านแตก เริ่มยุบยุบเลย หัวล้านแตก ไอ้ยะ สุดท้ายเราจะลงด้วยครีมนะคะ ลงบางๆพอ ประหยัด <laughs> อ่า แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ทาครีม เวลาเราซื้อครีมให้ได้ผลเราต้องแบบ บางคนเข้าใจต้องทาเยอะแล้วขาวเยอะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ทาแค่พอดีหน้า พอเกลี่ยๆหน้า มันอยู่ที่ว่าเราทาประจำไหมแค่นั้นแหละ ไม่ต้องทา ไม่ต้องใช้เยอะแต่ทาประจำมันก็จะเห็นผล การกินโปรตีนและออกกำลังกายก็เหมือนกันแบบว่าไม่ต้องออกเยอะก็ได้ ห้านาที สิบนาทีแล้วก็ทานโปรตีน ไม่ต้องออกเยอะและแค่ออกประจำมันก็เห็นผล ใช่ไหม ชิมิ ทาครีมแล้วเป็นไงบ้าง <gasps> น่าใสไหม ต่อไป สูตรลับ กินก่อนนอน ที่นั่งตื่นนอนและก่อนนอนตัวนี้มีวิตามินบีนะคะ ที่ช่วยใน ทำให้ผิวใส ผิวชุ่มชื้นนะคะ ผิวใสหน้าใสน้ำใสจะกินสองเม็ด กินแล้วก็นอน แก้เมื่อยด้วยนะคะ วันนี้ทำโอ เมื่อย ก็จะกินแก้เมื่อยด้วยผัวเป็นลมสลบไปละ แล้วก็จะกินตัวนี้พี่ก๊อต จะกินพี่ก๊อตแล้วนะ ผัวหลับก็ช่างเอาพี่ก๊อตไปนอนด้วย ผัวหลับก็เอาพี่ก๊อตไปนอนด้วย นี่ นอกจากจะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดอาการเมื่อยล้าด้วย นี่สูตรลับหน้า โปรตีนมีส่วนในการสร้าง พันสายพันเกลียวของคอลลาเจน ตัวนี้โปรตีนตัวนี้เป็นเสาหลักของคอลลาเจน ตัวโปรตีนตัวนี้มีวิตามินบีช่วยให้ผิวใสและเร่งเผาผลาญ ไขมันออกจากร่างกาย แล้วก็ทำให้หุ่นดีฟิตกระชับด้วยอ๋อ สุดง่ายๆ การออกกำลังกายคือตัวกระตุ้นนะคะ ว้าว ห้าทุ่มแล้ว จะกินแล้วแล้วก็จะขอตัวไปนอนแล้วนะคะ โอ้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ